วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
และที่สำคัญคือวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งที่เป็นขึ้นชื่อเลย ก็คือพยัคฆ์ฟ้าคำรณ
อืม
อ่าปีเสาห้า
ครับ
ของหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักคือตัวนี้ตัวที่จะเป็นวัตถุมงคลในรายการวันนี้ เป็นเสือพยัคฆ์ฟ้าคำรณ อ่า
อืม
ของหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก
ค่ะ
ปีที่สร้างนี่พอๆกันไหมครับอาจารย์
อันนี้ปีสามห้า
ไอ้นี่หลังใช่ไหมอาจารย์
อืม
ใช่อันนี้อันอันนี้ทำที่หลังปีสามห้า
แล้วช่วงระยะเวลา
ไม่ไม่ใช่ที่หลังทำครั้งนี้ครั้งเดียว
ไม่ใช่หลังไอ้ชุดชุดตะกั่วอวน
โอ้ยตะกั่วทำก่อน
อ่า
อาจารย์แล้วช่วงระยะเวลาตอนนั้นเขามีโค้ดมีอะไรไหม
ตะกั่วทำก่อน มีนี่ไง
อ๋อเขามีโค้ดแล้วใช่ไหม
นี่เขาต่อโค้ดแน่นอนนี่มีโค้ดมีโค้ดนะแต่เขาไม่รันเลข
อื ม อ่าค่ะ
เพราะสมัยก่อนพระวัตถุมงคลในยุคนั้นไม่รันเลข
แค่ต่อโค้ดอย่างเดียวพอแค่ต่อโค้ดอย่างเดียว
ครับ
อ่าต่อโค้ดอย่างเดียว
พอแล้ว เออ
ไม่มีรันเลข
ใช่
และเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยพยัคฆ์ฟ้าทำไมถึงชื่อพยัคฆ์ฟ้าคำรณเขาเอาทองแดงที่ฟ้าผ่ามาหล่อเป็นเสือ
ครับ
และข้างหลังนี่เป็นรูปท่าน สมัยนั้นเนี่ย เสือเนี่ยพยัคฆ์ฟ้าคำรณของหลวงพ่อหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักเนี่ย คนหามากโดนเอาปืนยิงเข้าปากไม่เข้าลูกกระสุนปืนคาอยู่ที่ปาก
อืม
ออกโทรทัศน์ในยุคนั้นแล้วก็ลงหนังสือพิมพ์ด้วย
อืม
ไม่รู้จะหาหนังสือได้หรือเปล่าว่าอะไร
น่า
ต้องพยายามหา
น่าจะมี
เดี๋ยวต้อง search ก่อน
เดี๋ยวนี้น่าจะได้
ต้องดูว่าพยัคฆ์ฟ้าคำรณหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก ที่สำคัญคือปัจจุบันเนี่ย เก๊เยอะมาก อ่าปลอมเยอะมากแต่อันนี้ไม่ต้องกลัวอะไรเปล่าเอาถุงไหม เนี่ยเอาถุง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 สองถุงเลยเอามาทั้งสองถุงเลยนี่ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่ซื้อไว้ในยุคนั้น อันนี้คือพยัคฆ์ฟ้าคำรณ
ครับ
แต่ถุงซิปอ่ะอืมนี่นะ
ถุงถุงเพิ่งเปลี่ยน
เดี๋ยวว่าทำไมใหม่จัง
ไอถุงข้างนอกนี่เพิ่งเปลี่ยนไอถุงไอถุงไอถุงนี้เนี่ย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 พยัคฆ์ฟ้าคำรณ ของหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักไอหลวงพ่อเกศเนี่ย ถุงหนึ่งอ่าให้ป่าไป อีกถุงหนึ่งนี่ ห้ามถามซื้อเด็ดขาดเพราะก็เหลือถุงเดียว เหินเวหาหลวงพ่อยิดวัดหนองจอก
ปาราคิก
ปัจจุบันนี้หาตัวจริงยากมาก
โคตรหายาก
ที่อาจารย์บอกว่าอย่าถาม
เนี่ยถุงมาจากวัดยังไงยังอยู่อย่างนั้นเลยเนี่ย
อืมโคตรหายาก
ที่อาจารย์บอกว่าอย่าถามเนี่ย
อ่า
มันจะมีคนอยาก
เนี่ยอาจารย์เออใช่อาจารย์พูดหย่าเนี่ยคนมันจะหย่า
อ่าอย่าเพิ่งถามกัน อ่า อันนี้เอาเสือก่อนเอาพยัคฆ์ฟ้าคำรณก่อน ของหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก มีเมื่อกี้นับมีกี่ตัวร้อยกี่ตัว
เท่าไหร่นะนัดหนึ่งสี่ หนึ่งสี่แปด
หนึ่งสี่แปด เอาร้อยร้อยยี่สิบตัว อ่ามีให้เช่าร้อยยี่สิบตัว อ่าเอาตัวเท่าไหร่ดี ตัวเท่าไหร่ดี
ออกจากวัดเท่าไหร่อาจารย์
ตัว ถ้าเป็นเสือออกจากวัดตัวละพัน
อ
เออแพงกว่า
ื
ไอ้นี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าแต่ถ้าเสือตัวละพัน
ม
แต่ปีมันต่างกัน
แต่ถ้าเป็นเสือเนื้อทองเหลือง
ครับ
เก้าสิบเก้าบาท
อ้าวถูกกว่า อาจารย์มีด้วยเหรอ
มีตัวเดียว
<laughs>
ไม่สูงให้เห็นนะ
นี่ ถ้าเป็นเสือเนื้อทองเหลืองเก้าสิบเก้าบาท เพราะว่าสมัยก่อนกูกูบ้ามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว
ครับ
ถูกๆกูไม่เอากลัวแพงๆ
ครับ
นี่ไง ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยเก้าสิบเก้าบาท
พิมพ์เดียวกันบล็อกเดียวกันไหมอาจารย์
ถ้าเป็นเนื้อเนี่ยตัวละพันนี่
ยามาละ
พกติดตัวได้ได้ไหมอาจารย์ถ้าเสือส่งเสริมอย่างเงี้ย
พกติด จริงๆไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวกับพลังงานฮวงจุ้ยแต่จริงเนี่ย วิชาเสือเนี่ยถ้าคนที่เสือม้าหมาก็ได้หรือคนที่ต้องการธาตุตำแหน่งปีเสือก็ได้
ครับ ครับ
แต่จริงๆมันเป็นมหาอำนาจมันเป็นพลังงานคนละขั้ว
ครับ
กับฮวงจุ้ย
ครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ